ทำไมห่อเป็นแบบนี้
นี่ครับผม เดี๋ยว
แก้มแดงหน่อย
จะให้ดูหน่อย
เออคน
จะให้ดูหน่อยนะครับว่า ตัวมะม่วงเขียวใหญ่ที่เราใช้ การห่อคาร์บอนนะครับ
ก้อน
อันนี้คือ สีแบบนี้ ใช้ห่อคาร์บอนใช่ไหมปู่นี่นะครับ จะเป็นออกสีเหลืองทองนวลแบบนี้เนาะ สีสวยๆแบบนี้นะครับ เราใช้ถุงคาร์บอนนะครับ ห่อนะครับ แล้วก็ที่ใช้ถุงธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
ถุงกระดาษนะครับ จะเป็นผลสีเขียวแบบนี้แต่สายพันธุ์เดียวกัน นะครับ ดูนะฮะสองสีรสชาติไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าต่างกันที่สีผิวนะครับ
สี
นี่นะครับ ลองดูนะ สีเขียวสีเหลืองเหมือนกันแต่ว่า เวลาผลสุกก็สังเกตง่ายๆนะครับ ผลเขาจะนิ่มเนาะ
อืม
เป็นมะม่วงที่ทานได้ทั้งสองแบบทั้งสุกและดิบนะครับ ถ้าดิบก็จะมีรสอมเปรี้ยวนิดหน่อยไหมปู่
นิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่ไหม นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีความหวานกรอบมันนะครับ มีเอกลักษณ์เนื้อเยอะนะครับ เม็ด
เยอะๆเม็ดน้อย
นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ